พูด <laughs> อืม
อ้าวรอยใครใส่นี่
ไหน รอยอะไรรอยตั้งแต่เพลใส่มุงน่ะ
เนี่ย รอยเบ็ดนี่ ใส่มุกใส่
เพลใส่มุงตัวนี้
รอยเบ็ด มุงมึงอะไร
พี่ชอบเถียงเนาะ
มาวันนี้
ดู
ลงเบรดกันหน่อยนะครับ
หมดกับข้าวแล้วต้องหากับข้าว
ไม่ได้ว่าหมดกับข้าวนะไม่มีจะกินแล้วครับ
<laughs>
ใส่เบ็ดดูครับ ครั้งแรกวันแรก
ใส่ ใส่ไส้เดือน
เยอะ
ดูว่าจะหมูหรือจะจ่า
หมานหมาน เอ๊ะ
บอกเจ้าบอกเจ้าที่ด้วย
ไซโลนะฮะ
<laughs>
ไซโล
อืม เออเนาะ พี่เคยเคยเห็นไหม
โมรบไปยัง ใส่ในนา
เอารองเท้าใครมาใส่ <laughs> ใส่สบายไหมสบายเท้าไหม พี่มันลึกตรงนี้ไม่ต้องลงหรอก
แต่อันเดียวตรงนั้นนะ มันไม่ต่อเนื่อง หลังเดียวทางเป็นกิโล
<laughs> เอาแล้วพี่จะลงได้ยังไงดูดูทางเข้า แน่ใจว่าใส่ได้
ขอเทสดูก่อน โอ้ หลังเดียวเดินมาตั้งไกล ใส่ในสระ
ลังนั้นน่ะลังนั้นน่ะพอดีโลนึงอ่ะ นี่แหละปิงไล่แผว
รูครับ มา
เดี๋ยวปิงมันมาเลยกวนน้ำอย่างนั้น
จะมูหรือจะจ้า
พี่อย่าใส่แบบลึกลับเดี๋ยวเดินมากลางคืนน่ะ
อยู่ทุ่งนาก็จะได้ยินเสียง อะไรนะ เสียงยุงนะเงี้ยว
พรุ่งนี้จะทันมาดูไหมพรุ่งนี้
โอ้ลูกปลาอะไรเต็ม
แต่เขาให้อพยพแต่เช้า
หมาน
ใส่ตรงหนาเนี่ย
ใช่นาจะขึ้นก็โดนอย่างนี้ โดนจับ
หนาผู้ช่วย กีไม่กล้าจับละมั้ง แค่ใส่ลองล็อกแค่ จับก็ไปเลยเนาะ
บอกว่าไม่ไม่ได้ยินเขาห้ามนะ เห็นสระไหมเนี่ย จะใส่แบบไม่ให้เขาเห็นเบ็ดนี่ เห็นเบ็ดไหม
เห็นเลยนะ
โอ้โอ้ไอ้นี่ได้อะไรอ่ะ เจาะอย่างเดียวเลย
โอ้กบใหญ่มากเลย
เลิก เลิก
ตรงนั้นเลยเพียวได้ปลาบูใหญ่ โอ้โหขยันเนาะ ขยันมากเลย ขยัน ตัวอะไรตัวดำ โอ้ โก โอ้โอ้ โอ้ตัวอะไรกบบ่
เย่
เนาะจริงจังขนาดเนาะ นี่มาผู้พัน มาผู้พันชู
โอ้ย
ข้าวมันจะตั้งท้องเขาไม่ให้ใช้ นี่หลักฐานนะนี่หลักฐานมีอยู่ในกล้อง ถ้าลงถ้าลงคลิปไปนี่ ไม่ต้องบอกเขาก็รู้ ถ้าลงคลิปไป
เอ๊ ขอสักตัวสองตัวไม่ได้
บันทึกประจำวัน เนาะตั้งหน้าตั้งตาขุดเห็นสิได้หยัง ให้เอาใส่ทีเดียวเธอละสามสี่ตัวไม่ได้หรอ
ขณะขุดนะ
โอ้ไม่เป็นไรตรงนั้นนะขุดขายได้เป็น ได้ตั้งหลายโลนะตรงนั้น บ่ต้องบ่ต้อง เอาแค่สองตัวฮะ
เอาแบบไม้สั้นเลย
อืม ไม่ใช่ข้าวตัดมันหักไงนู่นพัดลม มันหักโอ้ยอยากได้ฟืนเนาะ นี่ตรงนี้ไม่ใส่
ลึก ตรงนี้เคยใส่กุ้ง
อืม
เบ็ดยี่สิบหลัง ใช้เดือนเนี่ยมันไม่กิน ใช้เดือนขดอ่ะ
แล้วไม่เอาอันขดจะไปเอาตรงไหน มันกินหมด มีการเลือกอีกเหรอ
กี่หลังแล้ว นี่นาพี่ต้อม
อืม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
กี่นาทีแล้ว
เก้า